ไม่ตายเม่าก็เลี้ยงให้โต Terra หรือ LUNA Classic เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ ทำให้เราเห็นถึง วิกฤตของตรงนี้นะครับ ในตลาดคริปโตว่า มันเป็นเหรียญหนึ่งที่ วาฬพยายามอยากทำลาย แต่มันเอายังไงมันก็ไม่ลง เพราะทุกคนช่วยกัน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เรามาเข้าสู่ใน หัวเรื่องนะครับ เกาๆด้วยกันหมายถึง ไม่ตายแต่มันก็ถูกเลี้ยงให้โตนะครับ เนื่องจากว่า สถานการณ์ของคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ วันนี้ดีหน่อยที่ Dollar Index นะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงนะครับ และผมเชื่อว่าในเดือนกันยายนเนี่ย เรื่องเกี่ยวกับดอลลาร์เนี่ย อาจจะมีแบบนี้แหละนะครับ ก็คือพยายามกดโดยเฉพาะบิตคอยน์ไม่ยอมให้บิตคอยน์โต แต่ Ethereum นะครับยังไปต่อได้นะครับ อาจจะทำให้ Ethereum กลับขึ้นมา 2,000 ถึง 3,000 ก็ได้นะครับ เนื่องจาก The Merge นะครับ ที่จะทำให้ราคาของ Ethereum เนี่ยวาฬเข้ามาเล่นนะครับ แล้วก็พยายามเอาเงินเข้า มาลงทุนนะครับ และก็มีเรื่องของอุปทาน หมุนเวียนเนาะนะครับ ที่เป็นสภาวะเงินฝืดอีกคือ จำนวนเหรียญนะครับ มีอยู่ในระบบหมุนเวียนจำกัดนะครับ แล้วก็วาฬเอาส่วนนั้นลงมาเล่นนั่นเองนะครับ เราก็เห็นแล้วว่า Ethereum เนี่ยเป็นจุดใหญ่เลยที่เหรียญต่างๆเนี่ยพยายามกาวถึงตรงนี้ รวมถึง LUNA หรือ Terra ด้วยนะครับ ได้จัดเป็น2ไทม์ไลน์ด้วยกันนะครับ นั่นก็คือปลายเดือนวันที่ 26 ก็จะมีการเริ่มนะครับ การ stake ใช่ไหมแล้วก็ประมาณ 12 กันยายนก็จะมีการเริ่มการเผานะครับ และการเผาก็จะมีรูปแบบที่ชัดเจนขึ้น แต่ตอนนี้ผมเชื่อว่ามีการเผาแล้วล่ะนะครับ แต่ว่ายังไม่ ได้ออกมาเป็นอย่างทางการนะครับ มีแต่การ stake นะครับที่ ออกมานะครับ ว่าจำนวน stake ตอนนี้มีแค่ประมาณ 3% มั้งประมาณแสน ล้านนะครับ ประมาณแสนล้าน LUNA นั่นเอง นะครับ LUNA Classic นั่นเองงั้น LUNA Classic ตอนนี้ก็ต้องทำการ stake อยู่นะครับ ก็ยัง มีจำนวนที่เยอะอยู่เนื่องจากว่ามันยังไม่ได้อัปเกรดนะครับ จาก กระดานต่างๆที่จะสามารถทำการ stake ได้เยอะนะครับ เพราะว่ามันต้องมีการปรับปรุงเรื่องโค้ดก่อนนะครับดังนั้นกระดานต่างๆก็เตรียมตัวแล้วว่าจะทำการ stake นะครับ ก็เราเห็นแล้วว่าตอนนี้ LUNA หรือ Terra นะครับ วาฬพยายามที่จะทำลายข่าวมาทุกสัปดาห์เลยนะครับ ข่าวเกี่ยวกับคดีความหรือไม่ก็ออกสื่อนะครับ บอกว่าเทอร่าเป็นอะไรที่ฉ้อโกงนะครับ เป็นอะไรที่มันไม่ได้รับมาตรฐานนะครับ มันเป็นเหรียญที่ไม่ดีนะครับ เป็นเหรียญที่อันลอนะครับ คือนอกกฎหมายนะครับ เราก็พยายามโจมตีเหรียญอย่างนี้ทุกครั้งเมื่อเหรียญทุกครั้งตัวนี้กำลังจะโตนะครับ เพราะบางจังหวะเนี่ยอย่างประมาณสัปดาห์ที่แล้วที่มีการประชุมของแจ็คสันโฮนะครับ ก็ ราคาเหรียญอื่นๆก็ตกเหมือนกัน จริงๆเหรียญอย่าง LUNA Classic มันจะขึ้นไปแล้วนะครับ แต่มันขึ้นไม่ได้เพราะ เงินหายออกไปจากตลาดนั่นเองนะครับ แต่พออยู่ระหว่างในการ หลังจากจบแจ็คสันโฮไปนะครับ ผลปรากฏว่า LUNA Classic นะครับ ยังเขียวต่อนะครับ หมายถึงยัง sideway อยู่ประมาณ 1,200 1,300 ที่ 03 ตัวนะครับ หลายคนสายแช่งก็เสียใจด้วยนะครับ บอกมันจะตกไป0 4 ตัวได้แน่นอนนะครับ ตอนนี้มันก็ยังไม่ตก และก็ดูเหมือนมีการไต่ระดับขึ้นไปเรื่อย รวมถึง USTC ด้วยนะครับ ธรรมดาโดยแนวโน้มของ USTC เนี่ย มันจะมีการ เขาเรียกว่าลดอะเนาะนะครับ เปอร์เซ็นต์อะนะครับ ติดลบอะ10 หรือ 20 หรือ 30% เลยนะครับ แต่ช่วงนี้แปลกมาก คือ USTC เนี่ย มีการติดลบแค่ประมาณไม่เกิน 10% หรืออาจจะไม่เกิน 15% น่ะ น่าจะประมาณนี้ ถือว่าน้อยนะ เพราะ USTC อ่ะเป็นเหรียญหนึ่งที่พอเวลามันติดลบ มันติดลบมากเลย พอเวลาบวกมันก็บวกมากกว่าตัวอื่นนะครับ เพราะว่าอุปทานน่ะส่วนใหญ่มันอยู่ที่Do Kwon นะครับ แล้วก็มีวาฬตัวอื่นช่วยกันด้วยนะครับ รวมถึง LUNA Classic ก็มีวาฬตัวอื่นช่วยกันด้วยอย่าง Binance KuCoin นะครับ แค่ Binance KuCoin MEXC Global นะครับ แล้วก็ Lunatic เนี่ยนะครับ เขาก็ ถืออุปทานของ LUNA Classic เข้าไปถึง 60-70% แล้วอะนะครับ ฉะนั้น LUNA Classic เนี่ย ถ้า กระดานต่างๆ เห็นว่าจังหวะไหนเป็นจังหวะที่เล่นที่ดีเนี่ย LUNA Classic อาจจะขึ้นไปต่อก็ได้นะครับ แล้วผมยังเชื่อนะครับว่า LUNA Classic เนี่ยจะไปต่อได้นะครับ จนถึงวันที่ 12 กันยายนจะไม่มีโอกาสตก 05 ตัวน้อยมากๆ ถ้ามีก็คงไม่นานนะครับ คล้ายๆกับเหรียญอื่นๆนะครับฉะนั้น ช่วงนี้นะครับ LUNA Classic รอการระเบิดครั้งใหญ่ นะครับ ก็ต้องมานั่งลุ้นด้วยกันว่า LUNA Classic จะไปต่อหรือเปล่า เอาแหละนะครับ เราเห็นแล้วว่า LUNA Classic นะครับ ทุกคนก็ลุ้นนะครับ 50 ตังค์ 1 บาท 1 ดอลลาร์นะครับ ส่วนตัวผมอ่ะ ก็ต้องดูการ stake กับการเผาก่อนนะครับ ว่าไปได้เท่าไหร่ ก็มีคนคำนวณออกมาแล้วแหละหลายช่อง แต่ส่วนตัวผมขอดูก่อนนะครับ เรื่องของการ stake การเผาอ่ะว่าการ stake การเผาเนี่ยมันไปได้เท่าไหร่ มันไปกี่เปอร์เซ็นต์ของอุปทานนะครับ แล้วเราจะคำนวณราคาออกมาถูก เอาเรื่อง stake ก่อน เรื่องเผาเนี่ยไว้ที่หลังนะครับ เพราะเผาเนี่ยนาน แต่เรื่อง stake เนี่ย มันเร็วนะครับ มันสามารถสรุปได้เลย แล้วก็พอจะคาดการณ์ว่า ในช่วง 30 หรือ 31 วันราคาจะไปได้เท่าไหร่ เราเห็นแล้วนะครับว่า stake เป็นเรื่องสำคัญ เป็นตัวบ่งบอกถึง Data นะครับว่าถ้าจังหวะที่มันพอที่จะขึ้นได้ มันจะไปเท่าไหร่นะครับ นั่งลุ้นด้วยกัน 12 ถึง 15 กันยายนนะครับ เป็นวัน ที่ ทุกคนจะสดชื่นนะครับ แต่หลังจากนั้น นะครับ ก็จะมีการประชุมของเฟดกับค่า CPI อยู่ ตัวใครตัวมันนะครับ ในช่วงนั้นก็อาจจะมีการ ตีให้ตลาดคริปโตลงนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าในช่วงประมาณวันที่ 1 นะครับ ตลาดคริปโตก็น่าจะเริ่มที่จะกลับมาโดยเฉพาะ Ethereum นะครับ แล้วก็ LUNA Classic นั่นเอง เอาละเราได้เห็นภาพรวมนะครับ เราก็นั่งลุ้นอีกตัวหนึ่งคือ USTC ตัวนี้ โดนแบบ โจมตีแบบตรงตัวมากกว่า LUNA Classic นะครับ เพราะ USTC เนี่ยเป็นตัวหลุด peg นะครับ เป็นตัวที่ทำให้เกิดเรื่องจริงๆ ไม่ใช่ LUNA ที่ตายนะครับ แต่เป็นเพราะ LUNA USTC นะครับ หรือ UST นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่ UST กลับมาได้นะครับโห Terra นะครับ ทั้งระบบทั้ง LUNA Lunatic นะครับ แล้วก็ USTC LUNA Classic นะครับ มันจะ moon อย่างแน่นอนนะครับ ฉะนั้น USTC กำลังรอเวลาอยู่ว่าเมื่อไหร่นะครับ จะปั้นให้ ไป 1-3 ดอลลาร์ได้นะครับ เพื่อจะทำการ repeg การ repeg เริ่มชัดเจนมากขึ้นนะครับ เพราะว่าการ repeg เนี่ย เราเห็นแล้วว่ากระดานต่างๆเนี่ยทำการงดนะครับ deposit กับ withdraw นะครับใน2เหรียญนี้ใช่ไหมครับ ใน2เหรียญนี้นะครับ งดเพราะว่าเขาต้องการทำอะไรบางอย่าง และบางอย่างที่เขาทำ เขารู้เราไม่รู้นะครับ ว่าทำไม2เหรียญนี้ต้องโดนสั่ง ห้ามฝาก และก็ถอนนะครับ ส่วนหนึ่งผมคิดว่า จะมีช่วงหนึ่งนะครับ ที่ราคาของตัวนี้ จะมีการพุ่งนะครับ LUNA Classic อาจจะมีการพุ่งระยะสั้นก็ได้ ส่วน USTC อาจจะมีการทำให้ถึง 1-3 ดอลลาร์ได้ ถ้ามาช่องผมสายผมอ่ะ ผมจะไม่ค่อย strict กับ LUNA Classic เท่าไหร่นะครับ เพราะผมรู้แล้วอุปทานของมันเนี่ย ถ้าไม่กาวจริงๆนะ และก็ไม่มี การ stake ช่วยนะครับกับ repeg ช่วยเนี่ย รอนานหน่อยนะครับ ประมาณนั้นนะ คือผมไม่ได้คาดหวัง Luna Classic เท่าไหร่นะครับ แต่ผมคาดหวัง USTC มากกว่า ว่ามันจะขึ้นแล้วมันจะกลับมานะครับ คนหลายคนก็จะได้มีกำลังใจนะครับในการถือต่อ และมีความมั่นใจใน Terra นั่นเอง ฉะนั้นข้อมูลนะครับมีประมาณนี้แหละ เราเห็นแล้วว่าดอลลาร์พยายามที่จะ เอาชนะ Luna ขนาดไหน นะครับ Luna Classic Luna Classic ไม่ตายก็เลี้ยงให้โตได้นะครับ เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาที่เพจได้เลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้ และก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า LUNA หรือ Terra USTC Lunatic Luna Classic นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี
วันนี้ทางช่องของผมจะมาแจก AirDrop นะครับ ทั้งหมดประมาณ 20 User ด้วยกันประมาณ 5 โทเค็นเท่ากับว่าUser ละประมาณ 500 บาทนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับ 1 คือต้องเป็น User ใหม่ที่สมัครจาก Referral Code นะครับ จาก Coinimoon เท่านั้น 2 คือต้องทำ KYC Level 1 3 ต้องเทรด 1 ครั้งใน XT Exchange ซึ่งเป็นคู่เทรดไหนก็ได้ 4 นะครับ เสร็จแล้วต้องกรอกแบบฟอร์ม เพื่อจะ ได้รู้ว่าเราได้เข้าร่วมแล้วนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ ซึ่งแคมเปญนี้จะสิ้นสุดวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ และจะมี AirDrop ภายในวันที่ 22 สิงหาคมนะครับ คือมีการประกาศเนาะ แล้วก็ XT เนี่ยจะปรากฏผู้ชนะบน Facebook Page และ Telegram ของ xt.com เท่านั้นนะครับ ตามลิงก์ต่างๆที่ผมให้ไว้ใต้คลิป เอาละครับ ใครสนใจนะครับสำหรับ XT AirDrop ก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง Coinimoon เดี๋ยวผมจะประกาศนะครับ เป็นช่วงเป็นระยะเวลานะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่าน